คุณเคยรู้สึกเหมือนว่าสมาชิกในครอบครัวบางคนกำลังดูดพลังงานของคุณไปหรือเปล่า คุณอาจรู้จักบุคคลประเภทนี้ ไม่ว่าคุณจะใช้เวลาอยู่กับพวกเขามากเพียงใดคุณก็ยังคงรู้สึกเครียดอ่อนเพลีย หรือแม้แต่รู้สึกขาดความมั่นใจทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวด้วยกันพวกเขาอาจนำพลังงานด้านลบมาตลอดเวลาคอยวิจารณ์ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอเลย แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัวบางอย่างอาจส่งผลต่อสุขภาพความสุข และความสงบในจิตใจของคุณมากกว่าที่คุณคิด ความจริงก็คือมีญาติบางคนที่อาจทำให้คุณเหนื่อยล้า และสูญเสียแรงจูงใจในการใช้ชีวิตโดยไม่ตั้งใจ และในช่วงชีวิตนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ วันนี้เราจะมาสำรวจญาติ 6 ประเภทที่คุณควรหลีกเลี่ยงเมื่ออายุเกิน 60 ปี เพราะญาติเหล่านี้จะค่อยๆบั่นทอนกำลังใจของคุณทำให้คุณสงสัยในตัวเอง หรือแม้แต่พรากอิสรภาพที่คุณสมควรได้รับไปโดยเฉพาะประเภทที่ 5 จะต้องเซอร์ไพรส์คุณอย่างแน่นอน ดังนั้นอย่าพลาดการทำความเข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้สามารถช่วยให้คุณดูแลสุขภาพจิตของคุณได้ดีขึ้น เพื่อใช้ชีวิตที่สงบสุขมั่นใจ และมีความสุขร่วมกับคนที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง มาสำรวจกันเลยตอนนี้ ญาติประเภทแรก ปรมาจารย์แห่งวิกฤต แน่นอนว่าต้องมีใครสักคนในครอบครัวของคุณที่ทำให้ทุกอย่างดูน่าตื่นเต้นเกินความจำเป็นอยู่เสมอพวกเขามีความสามารถในการเปลี่ยนเรื่องเล็กๆ ให้กลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่โตมักจะติดอยู่กับการโต้เถียงไม่รู้จบ หรือมีเรื่องน่าตื่นเต้นมากมายให้บอกเล่าอยู่เสมอสำหรับพวกเขาชีวิตไม่อาจสงบสุขได้ต้องมีความขัดแย้งปัญหา และสถานการณ์ที่น่าเศร้าสลดใจเกิดขึ้น เพื่อทำให้พวกเขารู้สึกมีความหมาย และน่าเสียดายที่พวกเขามักจะลากคุณเข้าไปในกระแสวนแห่งความโกลาหลนั้น ทำไมคุณถึงต้องอยู่ห่างจากญาติประเภทนี้เมื่ออายุมากขึ้น ประการแรกการถูกครอบงำด้วยความขัดแย้งทางอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอาจทำให้สูญเสียทั้งจิตใจและร่างกาย วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าความเครียดเรื้อรังเพิ่มความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูง และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หากคุณจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบอยู่ตลอดเวลาร่างกาย และจิตใจของคุณจะไม่มีเวลาได้ฟื้นตัวมันเหมือนกับการขับรถ โดยไม่ได้เติมน้ำมันเลยไม่ช้าก็เร็วรถก็จะหยุด และส่วนที่ดีที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องทนกับสิ่งนี้ เมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่ความสงบสุข และสุขภาพควรเป็นสิ่งสำคัญ แต่การปล่อยให้ตัวเองเผชิญกับปัญหาที่ไม่จำเป็นกลับทำให้ชีวิตเหนื่อยล้ามากขึ้น โซลูชันไหนที่เหมาะกับคุณ ประการแรกคือต้องตระหนักถึงปัญหาคุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกครั้งที่คนที่คุณรักปรากฏตัว พร้อมกับเรื่องราวดราม่าใหม่ๆ การเรียนรู้ที่จะรักษาระยะห่างทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ ประการที่ 2 กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หากพวกเขาโทรมาบ่นถึงคุณอยู่เรื่อยจงแจ้งให้พวกเขารู้ว่า คุณเต็มใจที่จะฟัง แต่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบคุณสามารถพูดได้อย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่นว่า ฉันเข้าใจว่าคุณกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ฉันไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ในขณะนี้ได้ สุดท้ายหากจำเป็นให้ลดการโต้ตอบลงการอยู่ห่างจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณหมดพลังไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการกระทำที่ถูกต้องเพื่อปกป้องตัวเองจำไว้ว่าคุณมีอำนาจที่จะเลือกความสัมพันธ์ที่นำความสงบสุขและความสุขมาสู่คุณได้ อันดับ 2 ญาติที่คอยดูดเงิน ญาติอีกประเภทหนึ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงเมื่ออายุ 60 ปีคือญาติที่คอยดูดเงิน ซึ่งก็คือสมาชิกในครอบครัวที่คอยขอความช่วยเหลือทางการเงินอยู่ตลอดเวลามักจะอยู่ในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงหรือไม่มีเหตุผลรองรับพวกเขามักจะมีรายการฉุกเฉินหรือความต้องการเร่งด่วนมากมายเสมอและเมื่อใดก็ตามที่เงินหมดพวกเขาก็มักจะหันมาหาคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือพวกเขามักจะพยายามทำให้คุณรู้สึกผิดที่ไม่ให้เงินพวกเขาราวกับว่าคุณใจร้ายที่ปฏิเสธ ทำไมคุณจึงควรหลีกเลี่ยงญาติประเภทนี้เมื่ออายุมากขึ้น ประการแรกการให้ยืมเงินตลอดเวลาอาจส่งผลกระทบต่อเงินออมของคุณอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณไม่ได้ทำงานอีกต่อไป และต้องดำรงชีวิตด้วยรายได้ที่แน่นอนเป็นเรื่องง่ายที่จะรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเมื่อคุณให้เงินพวกเขาไปเรื่อยๆแต่พฤติกรรมของพวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจนำไปสู่ความหงุดหงิดและขุ่นเคืองไม่ใช่แค่ต่อพวกเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงภายในพลวัตของครอบครัวโดยรวมด้วย ที่แย่กว่านั้นคือหากคุณยอมให้เสมออาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของคุณอย่างถาวรทำให้คุณรู้สึกว่าถูกใช้และหมดพลังทางอารมณ์วิธีแก้ปัญหาคืออะไร เคล็ดลับคือการปฏิเสธอย่างสุภาพหากคุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องช่วยเหลือให้เสนอความช่วยเหลือด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่เงินคุณอาจพูดว่า ขอโทษที่ตอนนี้ฉันให้ยืมเงินไม่ได้ ฉันให้ความช่วยเหลือทางการเงินไม่ได้แต่ฉันยินดีให้คำแนะนำหรือช่วยหาทรัพยากรให้คุณ วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะปกป้องการเงินของคุณเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างขอบเขตที่เหมาะสมอีกด้วยจำไว้ว่าคุณทำงานหนักมาตลอดชีวิตเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินของคุณคุณสมควรใช้เงินเพื่อความสงบและความปลอดภัยของคุณเองอย่าปล่อยให้ใครมากดดันคุณให้เสียสละความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเพื่อประโยชน์ของพวกเขา อันดับ 3 ญาติที่รู้ทุกอย่าง เมื่อคุณอายุมากขึ้นญาติที่รู้ทุกอย่างคือคนที่ทำให้เหนื่อยใจ และหงุดหงิดที่สุดญาติประเภทนี้คือคนที่ยืนกรานว่าตนมีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไลฟ์สไตล์การเงินหรือแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันพวกเขามั่นใจว่าตนรู้ดีกว่าคุณและในความเป็นจริงรู้ดีกว่าคนอื่นๆด้วยความมั่นใจในความรู้ของตนไม่เคยเปลี่ยนแปลงและพวกเขาแทบจะไม่เคยพิจารณาทางเลือกอื่นๆปัญหาของญาติประเภทนี้ไม่ได้มีแค่พวกเขาต้องการความถูกต้องเสมอเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการปฏิเสธความคิดความรู้สึกหรือความเห็นใดๆที่แตกต่างจากตนเองอย่างสิ้นเชิงหากคุณพยายามแสดงมุมมองที่แตกต่างพวกเขาจะปฏิเสธแก้ไข หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคำพูดของคุณไม่มีค่าในบางกรณีพวกเขาอาจถึงขั้นดูถูกประสบการณ์ขององค์คุณโดยใน หรือกล่าวโดยตรงว่าคุณผิดหรือไม่มีข้อมูลเมื่อเวลาผ่านไปการโต้ตอบเช่นนี้อาจทำให้คุณรู้สึกหมดแรงหงุดหงิดหรือถึงขั้นท้อแท้ได้ เหตุใดคุณจึงควรระวังญาติบางคนเมื่ออายุมากขึ้น ญาติเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณ การอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ความคิดเห็นของคุณไม่มีความสำคัญ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคุณได้อย่างมาก ไม่มีใครอยากรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าโดยเฉพาะจากครอบครัวของตัวเอง หากคุณต้องรับมือกับญาติที่ไม่สนใจความคิดของคุณ หรือบั่นทอนความมั่นใจของคุณอยู่บ่อยครั้งคุณอาจเริ่มสงสัยในตัวเองไม่แน่ใจเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณ แม้ว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นผลประโยชน์สูงสุดของคุณก็ตาม ญาติเหล่านี้สร้างความเครียดที่ไม่จำเป็น การต้องปกป้องความคิดเห็นของคุณอยู่ตลอดเวลา หรือแย่กว่านั้นคือรู้สึกว่าคุณพูดได้อย่างอิสระอาจนำไปสู่ความเครียดที่ไม่จำเป็นในช่วงวัยนี้คุณควรให้ความสำคัญกับความสงบการยอมรับตัวเอง และอิสระในการใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของคุณเองอย่างไรก็ตามหากคุณมีญาติที่คอยวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของคุณคุณอาจรู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้ตลอดเวลาแทนที่จะได้พักผ่อนและมีความสุขที่สมควรได้รับแทนที่จะรู้สึกสบายใจคุณอาจพบว่าตัวเองเหนื่อยล้าวิตกกังวลหรือถึงขั้นขุ่นเคืองใจก็ได้ พวกเขาทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวตึงเครียด ญาติประเภทนี้ไม่ได้แค่กดดันคุณเท่านั้น แต่ยังพยายามโน้มน้าวสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ด้วยพวกเขาอาจพยายามโน้มน้าวความคิดเห็นของลูกๆคุณวิพากษ์วิจารณ์คู่ครองของคุณ หรือแทรกแซงในเรื่องที่ไม่ได้รับการร้องขอ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น และทำให้การรวมตัวของครอบครัวกลายเป็นเหตุการณ์ที่กดดันแทนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข คุณสามารถปกป้องความสงบสุข และมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุข และได้รับการสนับสนุนอย่างแท้จริงได้ โดยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม และรับรู้ถึงผลกระทบของญาติเหล่านี้ต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ วิธีแก้ปัญหาคืออะไร กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หากคุณมีญาติที่คอยดูถูกความคิด และการตัดสินใจของคุณอยู่เสมอสิ่งสำคัญ คือต้องจำกัดการโต้ตอบกับพวกเขาหรือกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนคุณอาจพูดว่า ฉันเคารพความคิดเห็นของคุณ แต่ฉันตัดสินใจ โดยยึดตามสิ่งที่ฉันเชื่อว่าดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันอยากใช้ชีวิตในแบบของฉันเอง ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่เห็นด้วย แต่ฉันขอให้คุณเคารพการเลือกของฉัน ลดการโต้ตอบหากจำเป็น แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเขาไม่ได้แต่คุณสามารถควบคุมเวลาที่ใช้กับพวกเขาได้หากพวกเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ทุกครั้ง หลังการพบปะอาจถึงเวลาสร้างระยะห่างหรือเลือกที่จะสนทนาเฉพาะในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เน้นที่คนที่นำพลังงานบวกมาให้ หลังจากอายุ 60 ปีชีวิตของคุณควรมีแต่ความสุขความสงบ และการโอบล้อมตัวเองด้วยคนที่ให้กำลังใจ และเคารพคุณอย่าเสียเวลาหรือพลังงานไปกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่าคุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม และสนับสนุนไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วการให้ความสำคัญกับความสงบสุข และความสุขไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตที่มีความหมายและสมบูรณ์ 4. ญาติที่ทำให้คุณรู้สึกผิด รายการต่อไปคือญาติที่พยายามบงการให้คุณทำบางอย่างโดยทำให้คุณรู้สึกผิดสมาชิกในครอบครัวเหล่านี้ใช้แรงกดดันทางอารมณ์ เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการโดยมักจะพูดประมาณว่า หลังจากทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อคุณสิ่งน้อยที่สุดที่คุณทำได้คือ ฉันผิดหวังจริงๆที่คุณไม่ช่วยฉันฉันคิดว่าคุณสนใจ พวกเขารู้ดีว่าจะกดดันอารมณ์ของคุณอย่างไรทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังทำให้พวกเขาผิดหวังหากคุณไม่ปฏิบัติตามความต้องการของพวกเขา ทำไมคุณจึงควรหลีกเลี่ยงญาติเหล่านี้หลังจากอายุ 60 ปี การบงการทางอารมณ์อาจส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพจิตของคุณการรู้สึกผิด หรือถูกกดดันให้ต้องตอบตกลงกับสิ่งที่คุณไม่อยากทำอยู่ตลอดเวลาอาจนำไปสู่ความเครียดแค้นเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจทำให้คุณหมดพลังทางอารมณ์เพิ่มความวิตกกังวล หรืออาจถึงขั้นทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ แทนที่จะเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาทองคุณอาจพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนแห่งการเอาใจคนอื่นสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณเท่านั้น แต่ยังสร้างความเครียดที่ไม่จำเป็นในความสัมพันธ์ของคุณอีกด้วย การปล่อยให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกผิดนั้น ไม่ยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย มันก่อให้เกิดอารมณ์เชิงลบ และทำให้คุณรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ วิธีแก้ไขคืออะไร สิ่งสำคัญคือต้องยืนหยัดและฝึกปฏิเสธอย่างใจดีแต่หนักแน่น เมื่อญาติพยายามทำให้คุณรู้สึกผิดให้อธิบายอย่างใจเย็น และสุภาพว่าถึงแม้คุณจะเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาแต่คุณไม่สามารถช่วยในแบบที่พวกเขาคาดหวังได้ จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมาอธิบายขอบเขตของคุณให้ใครฟังการใจดี ไม่ได้หมายความว่าต้องตอบตกลงกับทุกสิ่งแต่หมายถึงการสื่อสารด้วยความเคารพในขณะที่ปกป้องเวลาพลังงาน และความสงบภายในของคุณไปด้วย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาควบคุมคุณจงยึดมั่นในสิ่งที่ได้ผลสำหรับคุณ และที่สำคัญที่สุดคือเตือนตัวเองว่าการให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณนั้นไม่ใช่เรื่องผิด 5. ญาติผู้ดูแลที่เป็นพิษ น่าแปลกใจใช่ไหมญาติประเภทถัดไปในรายการนี้อาจไม่ใช่คนที่คุณคาดไว้ ผู้ดูแลที่เป็นพิษ บุคคลนี้ดูเหมือนจะมีเจตนาดีมาก ในตอนแรก โดยเสนอความช่วยเหลือทุกอย่างตั้งแต่การจัดการสุขภาพของคุณไปจนถึงการตัดสินใจแทนคุณในตอนแรกพวกเขาอาจดูเหมือนเป็นผู้ดูแลที่สมบูรณ์แบบคนที่คุณไว้ใจได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามภายใต้ความใจดีของพวกเขามีบางอย่างที่ควบคุมมากกว่านั้นอยู่ พวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยเหลือคุณเท่านั้น แต่พวกเขาค่อยๆควบคุมชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ พวกเขาบั่นทอนคุณได้อย่างไร ผู้ดูแลที่เป็นพิษจะค่อยๆทำลายความเป็นอิสระของคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่สามารถจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้พวกเขาเริ่มตัดสินใจแทนคุณโดยทำให้คุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถจัดการเรื่องของตัวเองได้ไม่นานคุณอาจพบว่าตัวเองติดอยู่ในความดูแลของพวกเขาไม่สามารถตัดสินใจได้หากไม่มีพวกเขา เหตุใดคุณจึงควรหลีกเลี่ยงญาติประเภทนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ 60 ปี อันตรายที่ใหญ่ที่สุดคือพวกมันสร้างกับดักของการพึ่งพาเมื่อเวลาผ่านไปพวกมันจะกัดกร่อนความมั่นใจในความสามารถของตัวเองทำให้คุณควบคุมชีวิตได้ยากขึ้นแทนที่จะให้อำนาจคุณในการตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพการเงินหรือกิจวัตรประจำวันพวกมันจะค่อยๆเข้ามาควบคุมคุณจนกระทั่งคุณยอมสละการควบคุมโดยไม่รู้ตัว การสูญเสียความเป็นอิสระทีละน้อยอาจส่งผลร้ายแรงคุณอาจเริ่มสงสัยในตัวเองแม้ว่าคุณจะมีความสามารถเต็มที่ก็ตามยิ่งนานเท่าไรคุณก็ยิ่งเสี่ยงที่จะสูญเสียความนับถือตนเองความเป็นอิสระและความรู้สึกเป็นอิสระส่วนบุคคลมากขึ้นเท่านั้นไม่เพียงแต่จะทำลายความเป็นอิสระของคุณเท่านั้นแต่ยังทำให้คุณรู้สึกขุ่นเคืองและไม่มีอำนาจอีกด้วย แล้วทางแก้ไขคืออะไร ขั้นตอนแรกคือการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักสังเกตเมื่อการดูแลของใครบางคนเปลี่ยนจากการคอยสนับสนุนเป็นการควบคุม ยืนยันความเป็นอิสระของคุณ อย่ากลัวที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงในความเป็นอิสระของคุณหากคุณยังสามารถตัดสินใจได้จงเชื่อมั่นในตัวเองการตัดสินใจและความสามารถในการจัดการชีวิตของคุณเองนั้นสำคัญ หากคุณต้องการความช่วยเหลือโปรดพิจารณาหาการสนับสนุนจากภายนอกครอบครัวเช่นผู้ดูแลมืออาชีพหรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่สามารถให้การดูแลที่เป็นกลางและมีความสามารถโดยไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์ กำหนดขอบเขตกับผู้ดูแลที่เป็นพิษ คุณมีสิทธิทุกประการในการเลือกและควบคุมชีวิตของคุณเองการกำหนดขอบเขตอย่างเคารพซึ่งกันและกันกับผู้ดูแลที่เป็นพิษนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นสิ่งจำเป็น สุขภาพและความสุขของคุณอยู่ในมือของคุณอย่าปล่อยให้ใครมาพรากมันไปจากคุณ 6. ญาติที่มีภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ ในที่สุดเราก็มาถึงญาติที่มีภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบซึ่งก็คือสมาชิกในครอบครัวที่ดูเหมือนจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเสมอ พวกเขาเป็นใคร ญาติประเภทนี้มักจะแสดงภาพลักษณ์ว่ามีชีวิตที่ไร้ที่ติไม่ว่าจะเป็นอาชีพครอบครัวหรือความสำเร็จส่วนตัวพวกเขาไม่เคยมีข้อบกพร่องใดๆและทุกอย่างที่ทำดูเหมือนจะได้รับความชื่นชม พวกเขามักจะโพสต์ภาพช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดียแบ่งปันเรื่องราวความสำเร็จที่ดูเหมือนจะไร้ที่ติหรือพูดคุยเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่ไร้ที่ติของพวกเขาแม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะดูสมบูรณ์แบบแต่การแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาอาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเมื่อเปรียบเทียบกัน ทำไมคุณจึงควรระวังญาติเหล่านี้เมื่อคุณอายุมากขึ้น ความคาดหวังที่ไม่สมจริงของพวกเขาอาจสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็นยิ่งพวกเขาเน้นย้ำถึงความสำเร็จในแบบของพวกเขามากเท่าไรคุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นกับดัก ความจริงก็คือชีวิตไม่มีใครสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง แต่เมื่อคุณเผชิญกับภาพลวงตานี้ตลอดเวลาคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่แน่ใจในทางเลือกของตัวเอง และสงสัยในเส้นทางชีวิตของตัวเอง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดความหงุดหงิด และถึงขั้นซึมเศร้า โดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายชีวิตที่คุณควรโฟกัสที่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างแท้จริงไม่ใช่ วัดผลด้วยมาตรฐานของคนอื่น แล้วทางแก้คืออะไร สิ่งสำคัญคือต้องละทิ้งการเปรียบเทียบ และโอบรับเส้นทางชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง เส้นทางชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการค้นหาความสมหวังในเงื่อนไขของคุณเองมากกว่าการไล่ตามความสำเร็จในแบบของคนอื่น ถอยห่างออกมาสักก้าว และเตือนตัวเองว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ผูกติดกับความสมบูรณ์แบบแทน ที่จะมุ่งเน้นไปที่ชีวิตของคนอื่น คุณควรมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของคุณเอง สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง และความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงคุณ สิ่งสำคัญคือการยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ และใช้ชีวิตในแบบที่เหมาะกับคุณไม่ใช่สำหรับคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับการทำตามแบบแผนของคนอื่น แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง มาฟังความคิดเห็นของคุณกันดีกว่า เราได้พูดคุยเกี่ยวกับประเภทของญาติที่ควรระวังหลังจากอายุ 60 ปี และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับความเป็นอยู่ของคุณตอนนี้ฉันอยากทราบความคิดของคุณ คุณมีความคิดเห็นใดที่โดดเด่นที่สุด คุณจะนำสิ่งใดมาปรับใช้ในชีวิตของคุณเอง มาพูดคุยกันต่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่าให้กับคุณได้ต่อไป ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า